สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาบอกกับเพื่อนๆเรื่องภาวะเลือดจางนะคะ หรือภาวะที่ร่างกายมีปริมาณเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกตินะคะทำให้การนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ผิวซีดหรือเหลืองนะคะ สาเหตุเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัย เช่นการสร้างเม็ดเลือดแดงลดลง คือการขาดธาตุเหล็ก หรือวิตามิน B12 หรือกรดโฟลิก และการทำลายเม็ดเลือดแดงมากขึ้น เช่นทาลัสซีเมีย หรือการเสียเลือดปริมาณมากอย่างเฉียบพลันนะคะ เช่นกรณีของแม่น้อง แม่น้องเคยมีภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเนื้องอกนั่นเองทำให้แม่น้องเนี่ยมีภาวะขาดธาตุเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็มีอาการอย่างที่กล่าวมาค่ะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยแม่น้องได้ตัดตัวของมดลูกออกหมดแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกัน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของตัวที่จะบำรุงในส่วนของภาวะเลือดจางค่ะ สารอาหารที่เราควรได้รับอย่างพอเพียงก็คือธาตุเหล็กค่ะ และอย่างที่รู้กันนะคะว่าธาตุเหล็กเนี่ยจะมีมากในจำพวกเครื่องในนะคะ โดยเฉพาะตับ ซึ่งมีหลายคนทีเดียวนะคะ ที่จะไม่ชอบกิน เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบตับที่มีรสขม บางคนก็ไม่ชอบเนื้อสัมผัส หรือบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นของเครื่องในที่มีกลิ่นคาวเกินไปนะคะ ถ้าเราไม่กินอาหารพวกนี้นะคะ จะทำให้เราได้รับธาตุเหล็กที่น้อยค่ะ ไม่เพียงพอ และอาจส่งผลให้เรามีภาวะโลหิตจางได้ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผัก 6 ชนิดค่ะ คือผักที่เราสามารถกินแทนตัวของเครื่องในเพื่อให้ได้รับธาตุเหล็กเพียงพอนะคะ อาทิเช่นนะคะมะเขือพวงค่ะ ใน 100 กรัมนะคะ จะมีธาตุเหล็กสูงถึง 43 มิลลิกรัมเลยนะคะ หรือถั่วฝักยาวค่ะ ในถั่วฝักยาว 100 กรัมนะคะ มีธาตุเหล็กสูงถึง 26 มิลลิกรัมค่ะ และเห็ดฟางค่ะ 100 กรัมเนี่ยจะมีธาตุเหล็กสูงถึง 22 มิลลิกรัมนะคะ ตัวต่อมาคือเมล็ดฟักทองค่ะ ใน 100 กรัมจะมีธาตุเหล็กอยู่ประมาณ 8.82 มิลลิกรัมนะคะ หรือผักกระเฉดค่ะ 100 กรัมจะมีธาตุเหล็กสูงถึง 5.3 มิลลิกรัมค่ะ ตัวสุดท้ายคือคะน้าค่ะ ใน 100 กรัมจะมีธาตุเหล็กอยู่ประมาณ 1.5 มิลลิกรัมนะคะสำหรับข้อควรระวังนะคะ ตัวของมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเนี่ยเขาจะให้ธาตุเหล็กค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีภาวะขาดธาตุเหล็กหรือเลือดจางเนี่ยยิ่งกินเข้าไปมากเนี่ยจะเสี่ยงสะสมในตับหรือไตได้นะคะ หรือในมะเขือพวงเนี่ยเขามีสารอัลคาลอยด์ค่ะ อาจจะทำให้เวียนหัวหรือมึนงงในบางคนได้นะคะ หากรับประทานมากเกินไป และตัวต่อมาคือมะเขือพวงเนี่ยย่อยยากทำให้แน่นท้อง มีอาการท้องอืดในคนที่ลำไส้อ่อนนะคะ หรือมะเขือพวงเนี่ยเสี่ยงสารเคมีตกค้างนะคะ ถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาดให้ดี และมะเขือพวงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องตับไต อาจทำให้เกิดการทำงานของอวัยวะเหล่านี้แย่ลงได้ค่ะ กินได้นะคะมะเขือพวง แต่อย่ากินให้มากนัก และควรหมุนเวียนเปลี่ยนกับผักชนิดอื่น เพื่อความปลอดภัยค่ะ